CoreWeave เป็นบริษัทที่น่าจับตามากในโลก เอ ไอ นะครับ เรามาดูกันว่าทำไม ตัวเลขนี้คือยอดสั่งซื้อล่วงหน้าครับ เป็นเงินที่ลูกค้าจองไว้แล้ว เยอะมากจริง ๆ พูดง่ายๆก็คือมีรายได้ในมือไปแล้ว สี่ ปีเต็มๆ อนาคตดูสดใสมากเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนตัวเลขสวยๆ แบบนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เรามาดูกันครับ โอเค เรามาเริ่มจากด้านดีๆกันก่อนเลยนะครับว่า อะไรที่ทำให้ CoreWeave ดูแกร่งขนาดนี้ ดูรายชื่อลูกค้าสิครับ OpenAI Meta Microsoft มีแต่ตัวท็อปของวงการทั้งนั้นเลย แล้วไม่ใช่สัญญาเล็กๆ นะครับ แต่เป็นดีลใหญ่ยาวๆ เลย แสดงว่าเชื่อใจกันสุด สรุปง่ายๆ คือด้านบวกในชัดมากครับ ความต้องการล้นหลามรายได้รออยู่เพียบ แต่ในเรื่องดีๆ ก็มักจะมีเรื่องที่น่ากังวลซ่อนอยู่เหมือนกันครับ ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลยครับ ที่ทำให้นักลงทุนต้องคิดหนัก ไล่ตั้งแต่เรื่องการทำงาน การเงิน ไปจนถึงเรื่องบัญชีที่น่าสงสัยเลยครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องการก่อสร้างครับ สร้าง Data Center ไม่ทันกับออเดอร์ที่เข้ามา ข้อ สอง ก็คือเรื่องเงินครับ การจะขยายให้ทันเนี่ยต้องใช้เงินอีกมหาศาลเลย แค่ปี สองพันยี่สิบหก ปีเดียว อาจจะต้องใช้เงินทุนถึง สามหมื่น ล้านดอลลาร์ เยอะมากนะครับ กราฟนี้เห็นภาพชัดเลยครับ เงินสดที่มีกับเงินที่ต้องใช้ในอนาคต มันห่างกันเยอะมาก แล้วจะหาเงินจากไหนก็ไม่พ้นต้องกู้เพิ่ม หรือไม่ก็ต้องขายหุ้นเพิ่มทุนครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุด และเป็นเหมือนธงแดงเลย ก็คือเรื่องการทำบัญชีครับ คือ CoreWeave บอกว่าเซิร์ฟเวอร์ของเขาใช้ได้ สิบสอง ปี แต่คู่แข่งส่วนใหญ่บอกว่าแค่ สี่ถึงหก ปีเอง ทำแบบนี้ก็จะตัดค่าเสื่อมได้น้อยลงในแต่ละปีทำให้ตัวเลขกำไรดูสูงขึ้นครับ มันก็เลยเกิดคำถามว่า ตัวเลขกำไรนี้มันดูดีเกินจริงไปหรือเปล่า สรุปแล้ว CoreWeave ก็มีทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับหุ้นของเขาถึงมีราคาถูกกว่าคู่แข่งในตลาดกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ราคาถูกกว่าก็เพราะว่าตลาดเขาเผื่อใจไว้กับความเสี่ยงเรื่องเงินทุนและบัญชีนี่แหละครับ คำถามสุดท้ายก็คือส่วนลดที่น่าสนใจนี้ มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่สูงขนาด